สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรื่องสยอง 12 ค่ำสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองมีชื่อตอนว่าหิวบุญกันนักหรือไง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ เราเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวบางแสน จริงๆแล้วเป็นคนต่างจังหวัดที่เรามาเรียนที่นี่เพราะบ้านเราอยู่แถวชลบุรีก่อนหน้านี้แล้วเรามาพักอยู่หอพักแห่งหนึ่งที่อยู่แถวๆมอนั่นเองเป็นตึกแฝด8ชั้น ซึ่งวันแรกที่พ่อกับแม่เราพาย้ายมาอยู่ที่หอนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราหาหอนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ยังไม่เคยเห็นหอจริงๆมาก่อนเลยมาเห็นครั้งแรกก็ตอนจ่ายค่ามัดจำและพี่คนที่ดูแลหอนั้นก็พาเราไปดูห้องนั่นแหละค่ะ แต่ตอนเราไปจ่ายมัดจำนั้นต้องไปจ่ายอีกตึกหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากตึกแฝดไปประมาณ100 เมตรน่าจะได้ ตอนแรกเรารู้สึกโอเคนึกว่าได้อยู่ตึกที่มาจ่ายค่ามัดจำแต่พี่คนดูแลหอบอกว่าไม่ใช่เป็นอีกตึกหนึ่งที่อยู่ถัดไปก็คือตึกฝาแฝดนั่นเอง เราได้ห้องพักอยู่ที่ชั้น2ค่ะห้องที่เราพักนั้นอยู่ติดกับประตูลิฟต์แบบพอดีเป๊ะๆเลยก็ว่าได้ ความรู้สึกแรกที่เปิดห้องไปเหมือนในหนังผีเป๊ะเลยค่ะลมอะไรไม่รู้ผ่านหน้าเราไป แต่ในใจตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะคะคิดแค่ว่าห้องมันเป็นห้องใหม่นั่นเอง พอพี่คนที่ดูแลหอแนะนำอะไรเสร็จเขาก็กลับไป แล้วเดินไปถามแม่เลยค่ะว่ารู้สึกอะไรไหมเพราะแม่เราเป็นคนมีเซนส์แต่เราไม่แน่ใจว่าแม่ไม่อยากให้เราคิดมากหรือเปล่าแม่บอกว่ารู้สึกเฉยๆนะเราก็โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปไหว้ศาลที่อยู่ตรงหน้าหอตามธรรมเนียมพอเสร็จแล้วก็มาจัดเข้าของบอกเลยนะครับว่าห้องของเรานั้นไม่มีพระค่ะ จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่คืนแรกนี่แหละค่ะด้วยความที่เดินทางมาไกลและพ่อขี้เกียจขับรถด้วยสรุปพ่อกับแม่เราจึงนอนพักที่หอเรานั่นเอง ในตอนที่เราหลับนั้นเราฝันว่าหอเราเป็นตึกร้างที่มีผีอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะเรากลัวมากวิ่งหนีเท่าไหร่ก็วนกลับมาที่เดิมตลอดในฝันนั้นมีเสียงหัวเราะขึ้นมาเรามองไปตามเสียงหัวเราะนั้นเห็นผู้หญิงผิวขาวใส่ชุดสีชมพูหน้าตาสวยมากไว้ผมยาวมากๆด้วยเช่นกันเธอปล่อยผมลากกับพื้นและกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โยกส่วนข้างๆนั้นมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆเธอเนื้อตัวขาวซีดและหน้าตาน่ากลัวมากมองมาทางเราด้วยเช่นกัน ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพูนั้นชี้นิ้วมาที่เราแล้วบอกให้เราเดินไปนับตุ๊กตาที่อยู่บริเวณศาลที่อยู่ติดกับหอนั่นเองด้วยความกลัวเราก็ไปนับ นับครั้งแรกได้6ตัวแล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าให้เราไปนับอีกแต่พอนับอีกทีหนึ่งได้4ตัวและเขาก็หัวเราะแบบสะใจมากๆจากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบลงไป พอเช้ามาเราเล่าเรื่องราวให้แม่เราฟังแม่บอกว่าเขามาให้หวยหรือเปล่าแต่แม่ไม่ยอมซื้อค่ะตกเย็นวันนั้นหวยออกตัวนั้นจริงๆย้ายเข้าหอวันที่15หวยออกวันที่16แม่เรานี่ร้องกรี๊ดเลยค่ะเพราะเสียดายไม่ได้ซื้อ พอถึงวันที่มหาวิทยาลัยเปิดเทอมแรกแม่เราก็ต้องกลับใจนี่หายแวบเลยค่ะเพราะไม่อยากให้แม่กลับ มันกลัวๆยังไงก็ไม่รู้คืนแรกที่เราต้องอยู่คนเดียวในที่นี่ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ช่วงแรกนั้นเราก็นอนปกติไม่มีอะไรไม่ฝันไม่อะไรเลย แต่หลังๆเหมือนจะหลับไปแล้วแต่อยู่ๆก็หายใจไม่ออกขยับตัวไม่ได้ความรู้สึกเหมือนโดนผีอำ เราเหลือบมองไปที่ปลายเตียงก็ไม่เจออะไรแต่ดันมาอยู่ข้างเตียงนั่นเอง เราเห็นผู้หญิงตัวดำเห็นหน้าแค่ครึ่งเดียวเธอมากระซิบข้างๆหูเราว่า ขอบุญหน่อยช่วยทำบุญให้หน่อย พอได้ยินเช่นนั้นน้ำตาเราไหลออกมาเลยค่ะกลัวมากท่องพุทโธธัมโมสังโฆอยู่หลายรอบกว่าจะไป พอเช้าวันถัดมาเรารีบไปทำบุญที่วัดทันทีเลยค่ะทั้งทำถวายสังฆทานทั้งใส่บาตรตอนเช้าพอทำบุญเสร็จก็โล่งใจมากๆคิดว่าคงไม่เจออะไรแล้วแต่ปรากฏว่าเราคิดผิดพอตกกลางคืนก็เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะอาการผีอำมาอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวเหมือนคืนก่อนทีนี้มันมากันเต็มห้องเลยค่ะเราพยายามขยับแต่ก็ขยับไม่ได้ท่องนะโมสวดมนต์ก็แล้วมันก็ยังไม่ยอมไปแล้วอยู่ๆก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งตะโกนใส่หูเราว่า ทำบุญให้กูถ้าไม่ทำกูจะเอามึงไปด้วย ทำบุญให้กูเดี๋ยวนี้ ด้วยความที่กลัวบวกกับความสงสัยว่าใครเป็นคนพูดเราเลยเหลือบตาขึ้นไปมองปรากฏว่าเป็นผู้ชายร่างท้วมมองไม่เห็นใบหน้าแต่รู้สึกว่าน่ากลัวมากจริงๆค่ะในใจตอนนั้นคิดถึงหน้าพ่อแม่ขึ้นมาทันทีท่องไว้ในใจตลอดเมื่อตอนสวดมนต์แล้วมันไม่ช่วยอะไรเลยก็ขอให้บุญของพ่อแม่คุ้มครองลูกด้วยเถิดในตอนนี้ และแล้วมันก็ได้ผลค่ะหลุดจริงๆเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที และพอย้อนคิดถึงความฝันก็เลยเกิดสงสัยว่าเมื่อขอบุญทำไมต้องมาขู่ด้วย ถ้าจะขอก็ควรจะขอดีๆสินี่เล่นเอามาขู่ว่าจะเอาเราไปอยู่ด้วยเราเริ่มรู้สึกไม่สนใจและไม่แคร์แล้วนึกในใจว่าถ้าคุณขู่เราเราก็จะไม่ทำจะเอายังไงก็เอา แล้วเราก็ไม่ไปทำบุญจริงๆค่ะจนวันถัดมาก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้คือเราโดนรถชนค่ะ มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพี่ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าขณะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นั้นก็โดนรถจากไหนไม่รู้พุ่งเข้ามาชนเรากลิ้งไปที่ข้างถนนซึ่งขณะนั้นก็มีรถยนต์ขับตามหลังมาด้วยถ้าพี่เขาไม่วิ่งไปดึงตัวเรามาเข้าข้างทางรถยนต์คันนั้นก็คงจะเหยียบหัวเราเละไปแล้วก็ว่าได้ต้องขอขอบคุณพี่คนนั้นจริงๆตอนนั้นเราคิดว่าเพราะเราไปท้าทายเขาหรือเปล่าก็ไม่ยอมไปทำบุญให้เขาแต่อีกใจนึงก็คิดว่ามันอาจจะบังเอิญก็ได้แต่ยังไงก็ขอเชื่อไว้ก่อนก็แล้วกัน พอพ่อแม่รู้ข่าวพ่อรีบมาหาเราทันทีเลยค่ะรีบพาเราออกจากโรงพยาบาลพ่อรีบพาไปทำบุญและไปเช่าพระมาไว้ที่ห้องเหมือนเรื่องมันจะจบใช่ไหมคะแต่ยังค่ะหลังจากนั้นก็โดนผีอำแทบทุกวันกลายเป็นผีอำทุกวันพระ บางคนคงจะเกิดคำถามว่าทำไมไม่ย้ายออกไปข้างนอกคำเดียวสั้นๆเลยค่ะคือเสียดายค่าประกันเราต้องอยู่ทำบุญทุกๆวันพระซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระที่ห้องเพื่อไม่ให้โดนผีอำอีก บางทีเรากลัวมากจนไม่กล้านอนช่วงแรกๆทรมานมากเลยค่ะไม่อยากกลับห้องอยากไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้อง แต่พักหลังๆเขาเริ่มมาไม่ถี่มาบางครั้งในช่วงที่ไม่ได้ทำบุญให้ก็เท่านั้นเอง ที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียนะคะข้อดีเขาก็มีเช่นมาให้หวยพ่อเราเคยซื้อตามแล้วก็ถูกติดต่อกันหลายงวดหรือแม้กระทั่งกับตัวเราเองที่มักจะเจอบางสิ่งบางอย่างเหมือนคอยมาเตือนเวลาจะเกิดอันตรายเช่นมีครั้งหนึ่งเราจอดรถติดไฟแดงพอไฟเขียวและกำลังจะออกตัวแต่กลับได้ยินเสียงใครเรียกชื่อเราเราเลยหันกลับไปมองแต่ไม่เห็นมีใครรู้จักแล้วรถมอเตอร์ไซค์คันข้างๆเราก็ขี่แซงขึ้นไปก่อนปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นกลับโดนชนค่ะคิดในใจว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ยินเสียงเรียกคนที่โดนชนน่าจะเป็นเราอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ หลังจากนั้นตัวดิฉันเองก็พยายามทนอยู่ให้ครบ3เดือนเพื่อที่จะได้ย้ายหอ สรุปแล้วเราได้เงินประกันครบออกมาแบบแฮปปี้จนถึงทุกวันนี้ย้ายออกมาอยู่หอใหม่ชีวิตก็ปกติดีค่ะไม่เจอเรื่องน่ากลัวอีกเลยเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องที่มีชื่อตอนว่าหิวบุญนักหรือไงเรื่องราวความสยองจากเพจคลังสยองนั่นเองครับหากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับและพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ